สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของ Vit phudin นะครับ วันนี้ผมจะพามาเบิงควายงามนะครับ เป็นควายสายพัฒนาเป็นมูร่านะครับ ที่ได้ผ่านการพัฒนามาแล้วนะครับ เพิ่นกะ มีลูกติด นะครับ อยู่บ้านสงเปือย ตำบลเขวาอำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคามนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เอาครับ สวัสดีครับ ตอนแนะนำตัวให้
ครับ
เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นฟังนะครับ
ผมห้อยดิวครับห้อยดิวบ้านสงเปือยครับผม
ครับ
มาแนะนำควายงามมือนี้
ครับ
สายพัฒนาครับสายพา
สายพา
ครับสายพา
แม่นี่เป็นสายใดครับเนี่ย
อันนี้เป็นมูร่าผสมควายไทยครับ
มูร่าผสมควายไทย
ครับแม่ ย่ายเพิ่นน่ะย่ายของตัวนี้เนี่ยเป็นมูร่า
ครับ
เอามาสมพอไทยแล้วก็ออกมาเป็นตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกครึ่ง
เป็นลูกครึ่งครับ
ครับ
แล้วก็เอามาทับไอ้เก้าเจริญ ออกมาเป็นเป็นครับผมเป็นนมร้อนนี่ครับ
ตัวนั้น หนุ่มรอเนี่ยเป็นลูกของเก่าเจริญบ่ครับ
ลูกเก้าเจริญครับมีเอกสารครับผม
มีเอกสารมีใบ
ครับ
มีหลอด
แม่แม่นครับ
เพิ่นอายุได้จักปีแล้วครับหนุ่มน้อยนั่น
ปีกัวครับ
ในปีฟ้า
ครับผม
ส่วนสูงแล้วครับ
ประมาณร้อยสามสิบแปดครับ
ประมาณร้อยสามสิบแปด
แม่นครับ อันนี้บ่ได้กินอาหารนะครับมีแต่หญ้าธรรมดา
มีแต่หญ้าที่เขาเลี้ยงปล่อยแบบนี้เลย
แม่นครับ
โอ
บ่มีอาหารเสริมครับ
้ โอ้ สูงเกือบซ้ำแม่แล้วนะครับ แม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใดครับเนี่ย
ร้อยสี่สิบห้าบวกบวกครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวก ลูกน้อยเป็นลูกของเก่าเจริญสูงประมาณร้อยสามสิบแปดบวกนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ อันแล้วขอถามเนี่ยตัวแม่ตอนนี้เพิ่นท้องบ่
ท้องครับท้องหกเดือนครับผม
ท้องกับตัวไหนครับ
เงินอุทัยครับ เอกสารครบ
เอกสารครบ
ครับผม
ท้องได้หกเดือน
ครับผม
กับเงินอุทัย
แม่นครับ
อายุเพิ่นหลายปานใดแม่แม่นี่
แม่นี่ประมาณ ปีละห้าสี่ปีกว่านี่แหละครับสี่ปีห้าปีนะ
ประมาณสี่ปีกว่าเนาะ
ครับผม
มีใบมีหลอด
แม่นครับมีครับ
ผสมกับเงินอุทัยไว้แล้ว
แม่นครับ
ถ้า เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นเบิ่งเพิ่นสนใจนี่เพิ่นสิแบ่งบ่ครับนี่
อ่าแบ่งครับแบ่งครับ
แบ่งอยู่เพิ่นเปิดเปิดแต่ไหนเปิดแยกเปิดโค้มหรือเปิดทั้งสามหัวใจเลย
ก็ มาคุยกันมึงก็ได้ครับ มาคุยกันมึงว่าสิมักตัวใดจั่งใดครับผมครับผมครับผม
มา จังใดแบบใด ขอเบอร์โทรไว้นะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกเจ็ด
หกหกเจ็ด
เก้าเจ็ดสองศูนย์
เก้าเจ็ดสองศูนย์
ครับผม
เป็นเบอร์ของห้อยดิว
แม่นครับ
นี่นะครับห้อยดิวที่ให้สัมภาษณ์นี่นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ สามหัวใจนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ลูกชายของเก่าเจริญปีกว่า แม่ตัวนี้ท้องอยู่กับเงินอุทัยนะครับมีใบมีหลอด อายุครรภ์ประมาณหกเดือนฟ้านะครับประมาณเดือนพฤศจิกาหรือธันวาเนี่ยนะครับกะสิออกลูกกะสิได้กินน่องแล้วนะครับ พ่อบอกพี่น้องเพิ่นได้บ่ว่าเปิดราคาหลายบันไดสามหัวใจนี่
เปิดคร่าวๆไว้แม่ลูกเนาะแม่แม่ลูกห้องไว้สี่สิบห้าครับสี่แสนห้า
สี่แสนห้า
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้โทรมาคุยมาเบิงควายได้
ครับ แม่นครับ มาเบิ่งตัวจริงแต่ก่อนมันสมเงินบ่
มันสมเงินบอ
ครับเท่าใดก็สิบ่ได้ว่าเอาส่ำใดดอกลดให้สักได้อยู่ดอกมาคุยกันเบิ่ง
ก็ อาจจะคุยกันถือข้อ
แม่นครับ
ครับ
เว้าถือกันครับผมบ่ยากดอก
ว่ายากว่ายากเนาะ
ครับผม
เอาขอทวนเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หกหกเจ็ด
หกหกเจ็ด
เก้าเจ็ดสองศูนย์
เก้าเจ็ดสองศูนย์
ครับผม
ห้อยดิวบ้านสงเปื่อย
ครับ
บ้านบ้านสงเปื่อยของเฮาที่ที่ตั้งอยู่หม่องหม่องใดเอาบอกพี่น้องเพิ่นได้
อ่า อยู่ติดถนนเส้นสารคามร้อยเอ็ดครับผม
เส้นสารคามร้อยเอ็ด
ครับผม พ้อไฟแดงวิทยาลัยเกษตร มหาสารคาม
ครับ
โทรมาได้เลยครับ
โทรมาได้เลย
ครับผม
นี่นะครับเป็นพี่พี่น้องครับ แม่มูร่านี่สูงหลายปานใดเกาะ
ร้อยสี่สิบห้าครับ
ร้อยสี่สิบห้าเอาลองเข้าไปยืนเทียบควายให้ให้ เอฟ ซี พี่น้องเพิ่นเบิ่งแน่ว่ามันสูงหลายปานใดนะครับ อันนี้เป็นเป็นลูกครึ่งแล้วแล้วนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ
ตื่นจักหน่อยครับว่าค่อยค่อยบ่ได้มีคนมา
เอ่อเพิ่นก็ติดตื่นกล้องตื่นผมแหน่จังน้อยนะครับนี่นะครับส่วนสูงของแม่มูร่านี่นะครับ บ่แคะเนาะบ่บ่แคะบ่บ่ดื้อ
บ่ถือว่าแก่ครับมันก็สิตื่นจักหน่อยเท่านั้นล่ะ
เออคือจับได้บายได้นะครับ
แม่น
เพราะว่าพอเปิดเป็นไทยแล้วนะครับแม่มูร่าตัวนี้
ผ่าแล้ว
พามาเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้าลูกออกมานี่ก็คือไทยสมบูรณ์เลย
ไทยสมบูรณ์เลยเป็นลูกของเก่าเจริญนั่นนะครับผลงานของเพิ่น นี่นะครับฝากถึง เอฟ ซี พี่น้องที่เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับมีความคิดเห็นจังใดก็ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจ Vit phudin นำนะครับ ผมก็จะลาคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับกราบขอบคุณหลายๆครับห้อยดิวครับ